All-New Mazda CX-5 Generation ต่อไปนะครับ จะมีการเพิ่มเครื่องยนต์ขนาด 6 สูบ 3.0 ลิตร และยกระดับความหรูหราเพื่อแข่งกับค่ายยุโรปทีเดียวเลยนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้นะครับ ได้มีกระแสข่าวของ Mazda เตรียมที่จะพัฒนา SUV ซีรีส์ใหม่อย่าง All-New Mazda CX-50 มาทำการตลาดแทนที่ของ Mazda CX-5 นะครับ โดยที่ Mazda CX-5 Generation ต่อไปนะครับ จะใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ Mazda 6 แล้วก็จะมีการเพิ่มและก็ขยายขนาดตัวถังให้มันใหญ่และยาวขึ้นในทุกมิติด้วย อีกทั้งยังมีการเพิ่มเครื่องยนต์ 6 สูบเรียงขนาด 3.0 ลิตรมาให้ด้วย ในส่วนของรายละเอียดของ All-New Mazda CX-50 นะครับ ก็เปิดโฉมนะครับในปี 2021 นี้แล้ว ส่วนของ Mazda CX-5 Generation ต่อไปนะครับ จะเปิดเผยโฉมในปี 2022 ครับ ก็จะเปิดไล่เลี่ยกันเลยนะครับ เราก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าทาง Mazda นั้นจะเปิดตัวทั้ง CX-50 ทั้งเป็น CX-5 Generation ต่อไป หรือว่าจะเลือกเปิดเฉพาะรุ่นไหนก่อนนะครับ แล้วรุ่นใหม่นะครับจะมีตัวเลือกพลังงานถึง 5 แบบกันเลยทีเดียว ตามรูปที่ขึ้นให้เลยนะครับ จะมีทั้งแบบเครื่องยนต์ปกติที่เป็น Skyactiv ของ Mazda นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบไฮบริดที่เป็นเครื่องยนต์บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 48 โวลต์ด้วย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูล Mazda CX-5 Generation ใหม่ แล้วก็จะมีข้อมูลของ Mazda CX-50 คร่าวๆด้วยครับ ถ้ามีข้อมูลจุดไหนที่มันผิดพลาดนะครับทางผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นข้อมูลใหม่ๆเลยครับ ถ้าเกิดจุดไหนผิดก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปเทคโนโลยีรถยนต์ใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะอัพให้ทุกวันเลย